ตูมสกัดบอล หมายเลขห้าสับบอลเข้าไปหน้าประตูว่ายังไงลูกนี้โอ้โห ถึงบอลต่อ ให้หมายเลขห้าห้าล็อกหนึ่งสอง มองหาเพื่อนให้ สิบเอ็ด ใช้ลำตัวนะครับในการที่จะ บังบอลไว้ก่อน สุดท้ายครับโดนจิ้มออกไปครับเป็นลูกทุ่มของบ้านตูมครับ หมายเลขห้าครับ ทุ่มเข้ามาให้เพื่อน จิ้มเข้ามาหมายเลขสิบสิบจะจิ้มให้เพื่อนต่อ ผู้ตัดสินนะครับไม่ได้มาเล่นต่อไปครับแล้วไม่มีเสียงนกหวีดครับ ลูกนี้ครับเบียดกันอยู่ครับ หกกับเก้า โอ้หมายเลขห้าตักบอลเข้าไปหน้าประตูครับถึงไปถึงลูกนี้หมายเลขสี่ อ้าวลูกนี้ตะวัด อ้าวคนหนึ่งกระโดดคนหนึ่ง ไปหน้าประตูลูกนี้ อนุบาลครับ ลูกนี้ครับหมายเลขวิ่งไปทำท่าจะไปรับลูกนี้โอ้ชนครับโอ้ หมายเลขห้าพักบอลไปสาดบอลกลับเข้าไปกินถึงไม่ถึง ลูกนี้หมายเลขเจ็ดยิงลูกนี้ว่าไงลูกนี้โอ้ผู้สาประตูปัดหัวบัดครับเลยโอ้โห ปฏิกิริยาไวทีเดียวครับ ปัดแล้วรีบมาคว้าต่ออีกหนึ่งจังหวะหมายเลขเก้าครับ ล็อกหนึ่งครั้งมองหาเพื่อนจะไปเองไหมไปเองแล้วครับตรงนี้ไปเองแล้วตรงนี้ไม่ผ่านยังตามได้อีกครับชิมบอลทะลุหลังไปโอ้หมายเลขห้าครับยังอยู่ เจ็ดครับสาดให้สิบพักบอลเล่นลูกนี้ ยังมีกองหลังเหลืออีกหนึ่งตัวครับ ชิมบอลเข้าไปหมายเลขสิบ ลูกนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครับก็กินกันไม่ลงครับเสมอกันไปครับ ประตูโยนบอลครับเพื่อนลูกนี้ถึงไหมไม่ถึงครับโอ้ลูกนี้ เพื่อนหมายเลขสิบไหม หมายเลขเก้าได้บอลจิ้มไปทางขวาให้เพื่อนลูกนี้โอ้โหจับบอลยาวนะครับแต่ว่าจิ้มหน้าประตูว่าไงลูกนี้สกัดบอลออกไปครับ เคลียร์ออกตัวไปเลย ส่วนสนามหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งคู่ครับ ตะโพเจอกับหนองเรือ เปลี่ยนเป็นโนนจานครับ โรงเรียนบ้านโนนจาน เบียดเริ่มเกมครับ บานตูมลูกนี้เอามามูสาประตูผวาเล็กน้อยเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ข้างหน้า ปฏิกิริยายังไวอยู่นะครับ ยังไม่เสียประตูครับสำหรับอนุบาลท่าตูม ลูกนี้หมายเลขเก้าทันหรือเปล่าสูงยาวเขาดีนะครับนักวิ่งด้วยนี่ ตักบอลให้เพื่อนไม่ผ่านด้วยครับสำหรับสมุนครับ ปีหน้าว่าจะมีกระป๋องสเปรย์ให้ผู้ตัดสินไว้ขีด จุดฟาวนะครับ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะทำ วี เอ อาร์ ซะหน่อย มาดูกันต่อครับหมายเลขสิบ ตัวเร็วตัวจี๊ดของบ้านตูมครับ เล่นบอลอย่างเร็วครับไม่ให้เสียเวลา เวลามีค่าผ่านไปเรื่อยๆ บอลยังโดนนำอยู่ด้วย ลูกนี้อนุบาลท่าตูมครับใช้ความแข็งแกร่งครับเห็นแต่ผอมๆนี่แกร่งทีเดียว ลูกนี้ครับ ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางบ้านตูม พรุ่งนี้ช่วงเช้านะครับโปรแกรมการแข่งขันจะมี อยู่ประมาณ แปดคู่ครับก่อนที่จะเข้าสู่รอบแปดทีมครับ ก็ ทีมไหนที่มีการแข่งขันก็ดูสูจิบัตรด้วยครับดูโปรแกรมการแข่งขันด้วย หมายเลขสิบครับไปทางขวาตัดมาหน้าประตูลูกนี้ไม่ผ่านกองหลัง อนุบาลท่าตูมยังได้อยู่ที่บ้านตูมครับจิ้มไปเพื่อนลูกนี้มา หมายเลขห้า ติดหมายเลขเก้าสิบเอ็ดจิ้มไปเพื่อนเจ็ดเจ็ดจิ้มไปต่อไหมลูกนี้โอ้ เจ็ดครับ ลูกนี้จะตัดสินใจส่องเองหรือเปล่า Ladies and gentlemen, welcome to see Soccer. สมนครับ เป็นการพบกันนะครับโรงเรียนบ้านตูมครับเจอกับโรงเรียน
ให้โอกาสแล้วนะเอาให้ดี มา มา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 เร็ว เอานะ ไปเล่นเอาอยู่นะพี่ เอาอยู่นะ ทีมมั่นใจสอนกันพยายามสอนตัวกันนะ
พลัง
พูดบอกเพื่อนด้วยหลัง
สมาชิกในทีมครับ
บอกเลยตะโกนไมเติ้ลพร้อม สมาธิเยอะๆ เออ พร้อม
ผู้ตัดสินในสัญญาณครับเริ่มเล่นครับ อนุบาลท่าตูมครับเปิดเกมก่อนครับลูก บ้านตูมครับใช้ตัวบังครับอ้าวหมายเลขเก้าเข้าไปแย่ครับแต่ลูกนี้ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของบ้านตูม บ้านตูมทุ่มไม่เพื่อนครับหมายเลขสิบสอง ผู้ตัดสินชี้ไปบ้านตูมไม่ทุ่มครับ ทุ่มต่อไปเรื่อยๆลูกนี้ หมายเลขสิบครับ ล็อกไปหนึ่งสองไม่ผ่านครับติดอนุบาลท่าตูมลูกนี้ อืมเข้ามาซับอีก หนึ่งวันครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย ดูผลกันแน่ครับว่าใครจะได้ครองถ้วย ในแต่ละรุ่นนะครับ ที่หนึ่งสองสามสี่ครับมีรางวัลให้พร้อมถ้วย ถ้วยนี้มอบให้ ชนะเลิศนะครับ ส่วนเงินรางวัลได้ทุกทีมนะครับที่เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ตำบลเมืองแกด้วยกัน ลูกนี้ครับอนุบาลท่าตูมตักบอลเข้าไปอืมจะไปทางไหนดี โยนกลางเข้าไปเลยครับฉิงครับหมายเลขสิบ ล็อกหนึ่งครั้งจิ้มให้เพื่อนต่อ ออกมาทางขวาหมายเลขเก้าลูกนี้ ตัดหลังนิดหนึ่งยังทันครับ จิ้มเข้าไป ผู้ตัดสินครับ ดูแล้วไม่ได้เปรียบครับเป่าให้บ้านตูมครับใบเป่าครับ ผู้ตัดสินชี้ไปที่นกหวีดครับเช็ค การตั้งกำแพง บ้านตูมครับจะใต้เตะบอลเข้าไป ลูกเรียกเข้าไปสูตรไหมสูตร เอาลูกนี้ว่าไงครับความเร็วความเร็วเก้ากับสิบห้าใหญ่เล็กใหญ่ลูกนี้ลูกนี้ผู้สาประตูมาเรียบร้อยครับโอ้โห หมายเลขเก้าครับหนึ่งลูก ลูกนี้ติดกำแพงครับ หมายเลขสิบ จิ้มบอลหมายเลขเก้าครับ ทันไหมยังได้อยู่ครับหมายเลขเก้าตามมานะประตูลูกนี้ว่าไงตัดสินใจยิงโอ้ ใส่ความใหญ่ลูกนี้ครับ อนุบาลท่าตูมสกัดบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทางบ้านตูมครับ หมายเลขห้า ทุ่มไปไม่ผ่านอนุบาลท่าตูมครับ หมายเลขแปดอนุบาลท่าตูมทำท่าจะเตะครับกัดปันทีมด้วย ไปถึงบ้านตูมยังได้อยู่แล้วหมายเลขเจ็ด จะไปเองหรือเปล่าขุมพลังครับ ลูกนี้หมายเลขเก้าครับสกัดบอลออก หมายเลขเจ็ดครับบ้านตูมทุ่มไปให้เพื่อนหมายเลขเก้า ลูกไปโดนผู้เล่นบ้านตูมออกครับ
ได้แล้วโอมได้แล้วโอม ระวังระวังระวังดิ
ลูกนี้ครับบ้านตูมยังได้บอล
แต้มขยับมาแต้มนี่ โอ้อาจารย์มือมือ
มาดูเกมกันต่อครับ อนุบาลท่าตูมจ่ายไปทางขวา